สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอไกลบ้านพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ คืนที่ 203 เมืองวาเลตตาเกาะมอนตาวันอังคารที่ 15 ตุลาคมความต่อไปว่า เมื่อคริสต์ศักราช 1798 โบนาปาร์ตจะไปอียิปต์มาคิดกลอุบายเอาเมืองนี้ได้แต่ไม่ช้าครั้นคริสต์ศักราช 1800 ถ้วนอังกฤษก็มาตีได้และรักษามาจนเท่าบัดนี้เพราะเหตุที่ราษฎรพลเมืองเป็นคนต่างชาติต่างภาษามาแต่แรก อยู่นานปะปนกันเข้าเกิดกลายเป็นชาติอันหนึ่งขึ้นซึ่งเรียกว่ามอลติสภาษาของชาวมอลติสเป็นอาหรับครึ่งหนึ่งอิตาเลียนครึ่งหนึ่งพูดปนๆกันไปแต่จะฟังเป็นอาหรับก็ไม่ได้จะฟังเป็นอิตาเลียนก็ไม่ได้เว้นไว้แต่คนชั้นสูงๆ พูดภาษาอิตาเลียนได้ทุกคนภาษาราชการที่ใช้ในเวลานี้ใช้ภาษาอังกฤษ ถึงคนค้าขายชาวเมืองก็พูดอังกฤษมากขึ้นมีทหารอังกฤษรักษาประจำอยู่ในที่นี้ถึง10,000อ่าวเมืองวาเลตตาประหลาดไม่มีที่ไหนเหมือนแหลมที่ตั้งเมืองวาเลตตาอยู่ในศูนย์กลางอ่าวแลดูเหมือนเป็นกระดูกพัดมีน้ำล้อมเกือบจะรอบฝ่ายข้างฝั่งมีอ่าวเข้าไปเป็นช่องๆเหมือนรูปพัด หรือตาลีบัดแฉกที่ขาดยอดแหว่งอยู่ข้างหนึ่งในอ่าวนี้กว้างใหญ่น้ำก็ลึกเรือไอรอนแคลดใหญ่ๆเข้าไปจอดได้ใกล้ฝั่งทีเดียวไม่เห็นท่าเมืองใดที่จะมั่นคงแข็งแรงและสะดวกดีเหมือนท่านี้นอกจากอ่าววาเลตตานี้ยังมีอ่าวใหญ่ๆข้างฝ่ายเหนือและฝ่ายตะวันออกอีกถึง3อ่าวเว้นไว้แต่ข้างตะวันตกและข้างใต้ไม่มีอ่าว ที่แผ่นดินซึ่งเป็นที่ตั้งเมืองวาเลตตาเป็นเขา ไม่ใช่ชันดิ่งขึ้นไปพอที่จะตัดถนนเป็นถนนราบนับว่าเป็นสายรีและมีถนนขวางซึ่งเป็นสายชันลักษณะคล้ายกับเมืองเนเปิลแต่เมืองเนเปิลถนนขวางใช้เป็นขั้นกระได นี่ใช้เป็นตีนสะพานช้างแต่ชันรถขึ้นไม่ได้ แลดูในทะเลเห็นเป็นตึกซับซ้อนกันไปไม่แลเห็นต้นไม้ใบหญ้าเลยดูเหมือนไม่มีพืชพันธุ์อะไรมีแต่ศิลากับปูนที่ก่อผนังแต่เขาว่าภายในเป็นที่บริบูรณ์มากบริบูรณ์ด้วยความเพียรของชาวเมืองทำนาทำไร่หญ้าสิ้นฤดูแล้วปลูกฝ้ายได้อีกคราวหนึ่งนับว่าเป็นเมืองบริบูรณ์ในการค้าขายด้วย ที่เล่ามานี้เล่าตามความรู้ความเห็นที่รู้ล่วงหน้าไว้แล้ว คราวนี้จะว่าด้วยทำอะไรบ้างในวันนี้ต่อไป เวลานี้เกาเนอร์ไม่อยู่ เยเนอรัลแฮร์รี่แบรอนเป็นผู้รักษาราชการแทน ให้นายทหารคนสนิทเขามานัดเวลาแล้วลงมาเยี่ยม แต่ง frock coat ทหารติดตราเยเนอรัลแบรอนผู้นี้เป็นผู้ที่รู้จักบุรฉัตร ค่ะบุรฉัตรในที่นี้หมายถึงพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมหมื่นกำแพงเพชรอัครโยธินนะคะ เวลานั้นเขาเป็น colonel บุรฉัตรไปเรียนเป็นทหาร engineer ที่แชทัมเป็นคนมีอาการเปิดเผยและน้ำใจดีเป็นอันมาก การที่มาหานั้นเป็นทางราชการก็จริง แต่เราไม่ได้พูดกันอย่างทางราชการ กลายเป็นปรึกษาโปรแกรมที่จะทำอย่างไรในเวลาวันนี้ ตลอดจนขอแรงให้ช่วยกะคนที่จะมาเลี้ยงเวลาค่ำให้หาคนชาวร้านมาขายของในเรือ รู้สึกสบายใจว่าเป็นคนสนิทกันเหมือนเซอร์เฮนรี่เบล็กที่พบกันที่โกลัมโบเมื่อกลับไปแล้ว Commander in Chief ทหารเรือเซอร์ชาลส์ดูรีมาเยี่ยมดีที่สุดอีกเหมือนกัน ทั้งเยเนอรัลแบรอนและเซอร์ชาลดรูรี ขอไม่ให้ต้องไปเยี่ยมตอบ เพราะเหตุที่มีเวลาน้อย แต่ได้ชวนให้ลงเรือลอนของเขา ไปดูเรือ Implacable ซึ่งวุฒิชัยได้ฝึกหัดอยู่ในเรือนั้น ได้ขึ้นไปบนเรือต้อนรับตามธรรมเนียมเรือรบ กัปตันคาซึ่งเวลาวุฒิชัยอยู่ในเรือได้เป็นที่สองรองปรินซ์หลุยออฟบัตเทิลเบิร์ก ซึ่งได้เป็นนายเรือในเวลานั้นทั้งเซอร์ชาลและกัปตันคาได้พูดถึงวุฒิชัยเป็นอันมาก เอดิกงของเซอร์ชาลเป็นเพื่อนนักเรียนกับวุฒิชัยด้วย ดูเกือบจะรู้จักวุฒิชัยไปด้วยกันทั้งนั้น ชอบชมว่าดีโดยมาก ได้พาไปดูที่ซึ่งนอนบนหลังหีบ ผ้าและที่กินข้าวและที่อื่นๆ ทั่วทั้งลำ คนถึง800ในเรือ แต่ดูจัดดีเต็มที กัปตันเป็นคนที่มีความคิดจัดห้องแคบินสนุก และอัชฌาศัยเป็นน้ำแจ่มใสอย่างทหารเรืออังกฤษ ซึ่งพ่อเคยชอบทุกคน ดูจะเป็นคนกว้างขวางมากอยู่ กลับจากเรือ Implacable มาที่เรือพม่าเสียทีหนึ่ง หยุดพักพอให้เวลาพอดีที่จะขึ้นไปกินกลางวัน วันนี้ และร้อนถึงบางกอกแท้ๆเพราะเหตุว่าปรอทที่นี่อย่างต่ำ61อย่างสูงถึง96ในหน้าร้อนวันนี้อยู่ข้างร้อนอ้าวจัดพ่อลืมกล่าวถึงกงสุลของเรา เวลานี้มีอยู่แต่ผู้แทนเป็นน้องชื่อเรโนเป็นพ่อค้าถ่านดูก็อยู่ข้างจะกว้างขวางพอใช้มีเมียเป็นมอลติส ลงมาตั้งแต่แรกเรือมาจอดเซอร์ชาลให้เรือมาคอยรับสำหรับที่จะไปแห่งหนึ่งแห่งใดและปวารณาไว้ด้วยว่าจะต้องการให้ทำอะไรได้ทั้งนั้น เวลาก่อน บ่ายโมงครึ่ง ไปขึ้นที่ท่าไปในรถของเจ้าเมืองมีพวกนายทหารสนิทลงมารับถนนในเมืองนี้แคบมากแต่ไม่สู้คดเคี้ยวมีถนนตรงๆบ้านเรือนหมดจดและแน่นหนาดีกว่าในซิซิลีทั้งหมด ถนนที่นี่ไม่เรียกเวียอย่างในอิตาลีเรียกสตราตา อย่างเช่นสตราตารออัลเลเป็นถนนหลวงซึ่งนับว่าเป็นถนนสำคัญผ่านหน้าวังที่จริงเยเนราแบรอนไม่ได้อยู่ในวังอยู่บ้านหนึ่งต่างหากแต่มารับและจัดการเลี้ยงในวังเพราะสิ่งซึ่งจะดูเป็นสำคัญที่นี่ก็วังอันตั้งอยู่กลางเมืองวังนั้นคือวังแกรนด์มาสเตอร์ของ Knight of Malta เป็นตึกวงรอบมีลานสนามกลางตามธรรมเนียมวัง ตรงที่หน้าวังออกไปมีโรงทหารรักษาองค์ใหญ่โต เขาเอาแตรวงมาเป่าในที่นั้นด้วยอัฒจันทร์ที่ขึ้นวังนี้ช่างขึ้นง่ายเสียจริงๆเป็นขั้นเตี้ยๆนิดๆไม่เหนื่อยเลยคะเนกันว่าแกรนด์มาสเตอร์ผู้ที่ทำเห็นจะเป็นคนแก่มีแผ่นศิลาจารึกชื่อแกรนด์มาสเตอร์ตามลำดับ28 คน จนถึงเวลาที่เสียเมืองแก่นโปเลียนโบนาปาร์ต ยอดอัฒจันทร์มีจารึกชื่อเจ้าเมืองอังกฤษอีกแผ่นหนึ่งต่างหาก เดิมตามเฉลียงกว้างซึ่งมีเพดานและผนังเขียนมีรูปเกราะตั้งรายตลอดไปจนถึงห้องรับแขก พ่อไปเร็วไปนิดหนึ่งแขกที่เชิญมาเลี้ยงเวลากลางวันยังไม่มีใครมาต่อไปถึงสักครู่หนึ่งจึงมากันตามลำดับ เมื่อเข้าไปยืนที่เรียบร้อยแล้วนำให้รู้จักพ่อจูงมิสซิสแบรอนโต๊ะนี้เป็นโต๊ะเก่า กว้างจัดดอกไม้เต็มไปทั้งโต๊ะคนนั่งโต๊ะมากตัวสำคัญสำคัญทั้งฝ่ายทหารบกทหารเรือและพลเรือนทั้งอาร์ชบิชอป ได้มาหมดมีผู้หญิงหลายคนรวม 18 ไปเห็นประหลาดอย่างหนึ่ง ว่าพอเคยไปนั่งโต๊ะใหญ่ๆในประเทศที่ถือโรมันคาทอลิก เช่นเมืองฝรั่งเศส ออสเตรีย สเปน ปอร์ตุเกลถ้าเจ้านายน้อยคงจะได้นุนซิโอ ทูตของโป๊ปนั่งขวาเสมอ แต่ไปเมืองฝรั่งเศสคราวนี้ นุนซิโอได้ไล่ไปเสียแล้ว เมืองอื่นที่เป็นคาทอลิกก็ไม่ได้ไป ขันที่มาเห็นอาร์ตบิชอปนี่นั่งขวา ให้ระลึกถึงนุนซิโอที่เคยถูกนั่งใกล้กันเสมอ แต่ขันที่มันกลับมานั่งใกล้กันในแผ่นดินของอังกฤษที่ไม่ได้เป็นชาติที่ถือลัทธิคาทอลิก แต่ราษฎรพลเมืองยังเป็นคาทอลิกอยู่ทั้งนั้น เขาจึงได้ยกย่องอาร์ตบิชอป เมืองนี้ไม่ใช่มีแต่ขุนนางสำหรับเมือง มีทหารบก ทหารเรือที่เป็นกองใหญ่ๆ มีหัวหน้าใหญ่ๆ ซึ่งออกจะเป็นการยากที่จะจัดแต่น้อยได้ เพราะเหตุฉะนั้นการเลี้ยงวันนี้จึงออกเป็นรูปทางราชการ และมี speech ด้วย Prince Louis of Battenberg เป็นผู้บังคับการที่สอง นายทหารเรือ Admiral ฟิชเชอร์บังคับการอู่ Admiral บารี เป็นผู้บังคับ cruiser และ Major General สโต๊ก มีตุลาการ3 คน เสร็จการเลี้ยงแล้วหยุดพักที่ห้องแห่งหนึ่ง มุมข้าง museum ช่างร้อนเสียจริงๆ ถึงต้องถอดเสื้อชั้นนอกออกนั่งอยู่เปล่าๆ ตกลงเป็นต้องเปลี่ยนเสื้อ ทน frock coat และ top hat ไม่ไหวจริงๆ พ่อสั่งให้เตรียมขึ้นไปเสียก่อนแล้ว ทีหลังตกลงกันเป็นสาธุเปลี่ยนด้วยกันหมด หมวกสานค่อยทุเลาเที่ยวเดินดูในวังนั้น ที่นี่มีพยานอย่างหนึ่งว่า Knight of Malta นี้ได้มีการเกี่ยวข้องกันกับเมืองจีน แต่พอเยี่ยมเข้าไปในห้องรับแขก ก็รู้สึกโดยทันทีว่าหม้อลายผักชีช่องอย่างสูงสองใบ ซึ่งเดิมตั้งอยู่ที่ท้องพระโรงหน้า พ่อยกขึ้นไปที่ห้องโต๊ะกลมที่พระที่นั่งจักรีนั้น มีอยู่ที่ห้องนี้ เหมือนกันไม่ได้ผิดเลย ทั้งลวดลายและเล็กใหญ่ ซ้ำไม่มีฝาด้วย เป็นพยานว่า อ้ายที่เรามีฝานั้นผิด อย่างที่เราเห็นผิดอยู่แล้ว นอกนั้นมีโอ่งต่ำลงมากว่านั้นดีๆหลายคู่ เป็นครามปูนเดียวกันทั้งนั้น รูปตุ๊กตาสีสูงประมาณสักศอกเศษคู่หนึ่ง เนื้อหนังดีถ้าขึ้นโต๊ะสี เรียกก็ให้กัน ไม่มีเสียงขัด มีเครื่องเมโยลิค่า ดีๆซึ่งพ่ออยากจะรู้ว่ามันดีอย่างไรเห็นแต่ครุขระเปื้อนเปื้อนคราวนี้ได้เห็นของเขาดีจริงแต่อย่างไรอย่างไรก็ปังเคยห้องโทรนที่สำหรับแกรนด์มาสเตอร์นั่งมีเก้าอี้และดาบไม้ภาพเขียนดีที่ทำการของเจ้าเมืองอยู่ในห้องนอนของแกรนด์มาสเตอร์เก่าไม่ใหญ่โตเท่าใดมีประตูลับขึ้นลงทางชั้นล่างได้ ห้องที่ไหว้พระแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้เป็นวัด ฝากรุด้วยตะเปสตรี ผูกลายแปลกกว่าที่อื่นหมดเขาซ่อมแซมใหม่งามมากแล้วไปดู armory ที่ไว้เครื่องอาวุธและเครื่องเกราะ มีปืนอย่างเก่าๆทั้งปืนบรรจุท้ายต้องกับคำที่เขาว่าสิ่งไรที่ใต้พระอาทิตย์ไม่มีใหม่ ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลาของรายการเพลงลูกทุ่งมหาชนค่ะและย้อนหลังรับฟังได้ที่ www.amarinradio.com นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ